คนสองคนกับรถหนึ่งคัน กับบรรยากาศที่โคตรจีดี ในวิดีโอนี้น้อยสิพาทุกคนไปชมวิวตัวเมืองแปกหรือว่าตัวเมืองโพนสวรรค์ไปสัมผัสกับอากาศที่เย็นแสนเย็นต้นไม้ที่เขียวงาม ขอบอกเลยว่าจุดนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของแขวงเชียงขวางเลยแหละ ไปทุกคนไปชมวิวตัวเมืองเมืองแปกไปสูดอากาศที่เย็นเย็นนำเดียว
ตอนนี้เตียก็ได้มาฮอดแล้ว
สูง
แล้วก็มีคนไปนำผู้หนึ่งนี่
เกือฮอดบ่เห็นกระเซาะ
นี่เตียมื้อนี้เราสิไปชมวิว เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่ง ไปทุกคนไปเที่ยวกัน
ตอนนี้น้อยเริ่มเดินทางออกจากเฮือนประมาณแถวสี่โมงแลง ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราก็คือเป็นภูเพื่อที่ว่าจิไปให้ทุกคนนะชมวิวตัวเมืองเมืองแปก ในระหว่างทางที่ไปก็ขับรถแบบชิลๆบ่ต้องคิดเพลอหลายพร้อมด้วยอากาศเย็นๆ ต้นไม้อ้อมรอบก็คือแบบดีที่สุดเลย ตอนที่ว่าน้อยไปน้อยก็บ่ฮู้เคลียร์ว่าจุดหมายปลายทางทางหน้าจิเป็นแนวเลอจิแดดออกบ่หรือว่าจิฝนตกบ่ช่วงนี้นะฝนตกตลอดเลย ฝนตกแบบนี้นะก็ดีอยู่เฮ็ดให้อากาศเย็นต้นไม้ใบหญ้าชุ่มชื่น แต่ก็มาพร้อมกับความยุ่งยาก ถ้าถามว่ามาพร้อมกับความยุ่งยากส่ำเหลอขอบอกเลยว่าโคตรยุ่งยากจิเฮ็ดไปเลยก็บ่ได้จิไปเกอก็บ่ได้ บรรยากาศในระหว่างทางที่ไปขอบอกเลยว่าดีสุดๆ มีทุ่งนาอยู่แคมทาง มีต้นไม้ที่เขียวงามอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างทางสองทางไปเลย บรรยากาศแบบนี้แหละ เป็นบรรยากาศที่ฮีลใจเราได้โคตรดี
ตอนนี้ก็กำลังเซาะ
ถ้าถ่ายคลิป
เซาะเปิ้นภู เพราะว่าเพิ่นอ้อมโฮแล้ว เราสิไปภูเลย
ไปหั้นสองแก้วกลับไปเลี้ยนแต่
หรือว่าเราจิ
เราจิถ่ายไปบุมนั้นก็ได้ตัวเมืองแด่
หรือว่าเราสิขึ้นภูช้างเลย
มันบ่น่าสนใจแล้วผู้สาว
เราต้องไป ตอนนี้ก็คือกำลังเซาะ เพราะว่า
ขึ้นภูซ่าทางนี้ก็ได้อะ ได้อ้อมลงไปโลดมัน
เพราะว่าแบบเพิ่นอ้อมโฮหมดแล้ว แต่ว่าภูแถวนี้ก็คืองามแฮง
เป็นอยากขึ้นบ่นั่นดอกมันภู
วิวก็คืองามเดะ งามสุดๆเลย สุดลูกหูลูกตา แล้วเขาจะเอานี้มาเป็นภาระ
ขึ้นนี่อ้อมอ้อมอ้อมไปซะ
สรุปเราคือสิไปภูนี้อะ จับ
แถวนี้ย้านอั่นแผ่นดินเขาเลย
เสี่ยงเกินไปปะ
และแล้วสิ่งที่คาดคิดมาก่อนหน้านี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วก็คือฝนตก หาก็ขี่รถออกจากเฮือนมาเกือบสิฮอดเป้าหมายละ แต่สุดท้ายก็คือไปบ่ฮอดเป้าหมายซ้ำฝนตกก่อน ฝนตกแบบนี้เราก็มานั่งซิลอยู่ฮ้านรอท่าฝนเซา แต่ก็บ่ฮู้คือเดียวว่าเวลาสิผ่านไปจักชั่วโมงฝนจั่งสิเซา ก็ได้แต่นั่งท่านั่งท่าจนเวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงละ ก็ยังบ่มีท่าทีว่าฝนสิเซาตก มาฮอดตอนนี้ความหวังของพวกเราก็คือเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะฝนน่ะตกโดยบ่มีท่าทีจะหยุดเลย เอาเป็นว่ามื้อนี้เรากลับเฮือนก่อน แล้วจั่งค่อยมาเริ่มต้นมื้อในการชมวิวเมืองแปกมื้ออื่น
วาร์ปมามื้อที่สอง มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าน้อยนะจิกลับไปอีก มื้อวานนี้นะแบบทำให้นึกว่าฝนจิเซาเด้ถ้าถ้าถ้าประมาณสองชั่วโมงนั่นแหละฝนก็ยังบ่เซาสรุปก็คือมันตกตั้งแต่ตอนนั้นยาวจนฮอดดึกเลย มามื้อนี้นะน้อยสิไปอีก แต่ว่าเฮานะอาจสิเปลี่ยนเป้าหมายไปก็คือแบบทำเห็นน้อยนะในเจอน้อยน้อยนึกว่าสิไปแบบเป็นภูที่มันคล้ายๆแบบภูหัวโล้นสินะไปชมวิวไปต่างๆแต่ว่าในมื้อนี้ก็คือแบบเบิ่งจากสภาพฟ้าอากาศแล้วมันน่าจะตกอีก แต่ว่าน้อยอยากไปถ่ายคลิป ก็เลยว่าเราสิเปลี่ยนเส้นทางไปก็คือขึ้นไปภูช้าง เพื่อที่แบบว่าสิไปถ่ายวิวตัวเมืองแปกหรือว่าตัวเมืองโพนสวรรค์ให้ทุกคนเบิ่งแต่ตอนนี้เราต้องได้ท่าเตียอีกแล้วมันยังบ่ตื่น เดี๋ยวน้อยจะไปปลุกเตียแล้วเราไปเลย
ถ่ายอยู่บ่อนกลางเดินบ่อนกว้างๆอยู่เทิงภูแน่วะหรือสิไปแต่ทางหลังระยะเลย
ตอนนี้น้อยก็คือกำลังอยู่ในเดิน เป็นเดินของโรงแรมเชียงขวางวิวเป็นเผอที่แบบว่ากายไปกายมาสามารถมาแวะพักอยู่นี่ได้แบบวิวมันงาม ทุกอย่างมันดีมันเลิศตอนนี้น้อยจิพาทุกคนขึ้นไปชมวิวตัวเมือง เมืองแปกหรือว่าเมืองโพนสวรรค์ มานำเตี้ยสองคน หลุดคนหนึ่ง เมื่อวานนี้มีสามแต่ว่ามื้อนี้มีสอง เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเลย เดี๋ยวน้อยจะนับว่าคันใดมีทั้งหมดจักขั้น
ตอนนี้เราก็กำลังย่างขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดของภูช้าง
เอ้ยแขวงเชียงขวางนะก็เป็นอีกแขวงหนึ่งนะทุกคนที่น้อยนะอยากแนะนำให้ทุกคนมา เพราะแบบเนื่องจากอากาศบอหรือว่าแบบวิวดี มาช่วงฤดูหนาวนะก็คือแบบสุดยอด ทุกคนต้องได้มาลอง เดี๋ยวน้อยจะมาถามเตี้ยเล่าประวัติความเป็นมาของภูช้างให้ทุกคนฟัง เป็นเลยจึงตั้งชื่อว่าภูช้าง
ตามที่เตี้ยเคยได้ยินเขาเล่าต่อๆมาว่าเป็นเรือภูนี้จั่งชื่อภูช้าง ตอนนั้นอยู่นี่มันมีช้างหลาย
โอเค จบโอ้ทุกคนวิวงาม คนงาม คนฮู้บอกว่าเป็นเลอจึงฮ้องว่าเมืองแปก เมืองแปกนะ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีต้นแปกแบบโคตรหลาย แขวงเชียงขวางต้องมีเมืองแปก สุดลูกหูลูกตาเลยนี่ต้นแปก ถึงแม้ว่ามื้อนี้เราอาจจะบ่ได้ไปแบบตามที่ตามเป้าหมายที่เราคิดไว้ แต่ก็ได้มาถ่ายภูช้างหรือว่าถ่ายวิวงามๆให้ทุกคนได้เบิ่ง แต่ว่าวิวงามฝนตกเด้ช่วงฝนตก ได้ยินคำนี้บอกว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ มันถูกต้องแล้วแบบหญ้าก็คือเขียวงามแฮงนี่ทุกคนเฮามาฮอดแล้วจุดชมวิวเมืองแปก เดี๋ยวเธอเบิ่งอันนี้ก็คือเป็นวิวเมืองแปกหรือว่าเมืองโพนสวรรค์เป็นเผื่อที่ได้มาแล้วน้อยอยากแนะนำเพื่อได้ขึ้นมา เพราะว่ามันงาม ได้มาเห็นวิวตัวเมือง เห็นแบบอากาศเย็นๆ เห็นภูอ้อมรอบ ดีที่สุดส่วนหลายภูช้างปกติแม่นจิมีแบบมักมาแล่นตอนแลง หรือว่าตอนเช้านะก็คือวิวดีแบบดีสุดๆ มาแล่นบ่มาย่างออกกำลังกายแบบมาชมวิวเพื่อต่างๆแต่ว่าโดนๆนะจึงมีโอกาสได้ขึ้นมา อยู่เชียงขวางแท้ๆแต่ก็โดนๆจึงได้ขึ้นมา เห็นบรรยากาศแล้วก็ดีดีที่สุด วิวแบบสุดยอด เป็นวิวที่แบบว่าฝนตกหากะเซามานั่งแบบตัดคลิปบอเพลบอเดี๋ยวเอาไว้มื้อๆก่อน เดี๋ยวน้อยจะมานั่งตัดคลิปชมวิวตัวเมือง มันคัก วิวดี
ภูช้างเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่น้อยอยากแนะนำให้ทุกคนมาแฮง ถ้าว่าได้มาฮอดเชียงขวางแล้วต้องได้ขึ้นมาชมวิวอยู่ภูช้าง ตอนที่น้อยมามื้อนี้ฟ้าก็อยากเป็นสีครึ้มๆอยู่ ฝนน่าจะตกอย่างแน่นอน บรรยากาศที่น้อยถ่ายมาให้ทุกคนเห็นก็จะมาประมาณนี้เลย มานั่งชิลๆชมวิวตัวเมืองบ่ต้องคิดเพลอหลาย พร้อมกับอากาศที่เย็นแบบเย็นเฮ็ดให้เราผ่อนคลายที่สุด เบิ่งไปไกลๆก็จะเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาไปเลย เห็นตัวเมือง เห็นภูผาป่าไม้อ้อมรอบ ได้ยินเสียงแมงไม้ฮ้อง ได้ยินเสียงลมพัดแบบนี้แหละธรรมชาติสุดๆ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ของน้อยก็คือจะจบลงแล้วกับคลิปพาทุกคนมาชมวิวตัวเมืองเมืองแปก ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ว่ามักคลิปนี้ น้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
มันพาเตี้ยมาลำบาก
กด Subscribe ให้น้อยเด้อคลิปนี้แบบโคตรสู้ชีวิตเลยสองมื้อในการถ่าย
เตี้ยนอนอยู่มันก็ปลุกเตี้ยจนดึงขาจนตกเตียง
เอาเป็นว่า เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวน้อยจีไปถ่ายเพลอไว้ถ้าติดตามเดี๋ยวคลิปนี้น้อยไปละบ๊ายบาย